นักตบลูกยางสาวไทยมั่นใจป้องกันแชมป์ซีเกมส์เป็นสมัยที่ 14 ได้แน่นอน การแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยจะเริ่มในวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ โดยถูกจับอยู่ในสาย A ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา ขณะที่สาย B ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์ และกัมพูชาเจ้าภาพ สำหรับการจัดตัวผู้เล่น จะคัดเลือกจนได้ผู้เล่น 12 คนตามโควต้า โดยตอนนี้นักกีฬาทุกคนเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมแล้ว สภาพพร้อม 100% ทุกคน แต่ยังขาดนักกีฬาที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศอย่างเพียว อัจฉราพรคงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่เล่นอยู่ในลีกตุรกี รวมไปถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่เล่นอยู่ในลีกโรมาเนีย และตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ก็คงต้องดูว่าจะสามารถลงเล่นในซีเกมได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยครับ ในซีเกมครั้งนี้คงไม่ยากเกินไปครับผม จากฟอร์มที่เราเห็นกัน เป็นกำลังใจให้พวกน้องๆครับ เพื่อเกียรติประวัติ